คำเตือน คลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาก่อนนะจ๊ะ
ก็กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับ ในการเล่นเกม BombCrypto นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตรายได้นะครับ ว่าวันที่เจ็ดผมสามารถได้รายได้เท่าไหร่นะครับอ่าผมอัดคลิปตอนวันที่แปดนะครับ วันที่แปด มกรานะครับ ลองไปดูกันครับว่า ผมเล่นทั้งหมดเจ็ดวันนะครับ จะได้ ถอนออกมาหรือเปล่านะครับ ลองไปดูกันครับ อ่ะนี่นะครับ นี่คือตัวละครผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าผมมีตัวอะไรบ้างนะครับ อ่ะผมก็จะมีแค่สามตัวดีๆนะครับ ก็จะมีแค่ super rare นะครับ super rare ตัวนี้กับ rare นะครับ แล้วก็มี rare อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะรายได้เฉลี่ยนะครับ รายได้เฉลี่ยผมใน จอนี้นะครับ ผม จะได้ประมาณอยู่ ประมาณหก หกนะครับหกกว่าๆถึงเจ็ดนะครับ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยถึงครับ ประมาณหก อ่ะหก หกเหรียญต่อวันนะครับ อ่าไม่รู้ว่าคนอื่นช่วงนี้มัน เห็นมีหลายคนบอกว่ามันได้น้อยลงนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมได้น้อยลงหรือเปล่านะ ผมมีแค่ เนี่ยเอาเนี้ยตัวมีแค่นี้นะครับ เนี่ย ผมก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะว่ามันควรได้เท่าไหร่นะ แต่จากที่ผมคำนวณนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดูคำนวณให้ดูครับ เนี่ยนะครับ ตอนที่ผมนั่งดูกล่องของอ่ากล่องไม้ กล่องม่วง กล่องทอง กล่องเพชรนะครับ ผมยังได้ตามเรทนี้นะครับ อ่ะยังได้ตามเรทนี้เป๊ะเลยนะครับ ซึ่งผมคำนวณต่อหนึ่งแบบได้เป๊ะมากเลยนะครับ ก็จะตามเรทที่ผมได้พิมพ์ไว้บอกนะครับ เนี่ย อ่ะส่วนรายได้ต่อวันของทุกๆวันนะครับ ผมก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ย ประมาณห้าประมาณหกเนี่ยครับ อ่ะ จนวันที่เจ็ดนี้เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าผมได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ผมได้ทั้งหมด สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เหรียญนะครับ นี่ซึ่ง สี่สิบ เหรียญก็สามารถเคลมออกมาได้แล้วนะครับ อ่าลองตีเป็นเงินไทยนะครับอ่ะ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ สี่สิบเอ็ด จุดหนึ่งเจ็ด อ่า ตอนนี้ผมได้ทั้งหมด สามพันสองร้อย แปดสิบเก้า บาทนะครับ อ่า ตอนนี้ราคาเหรียญก็อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับ อยู่หลักประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ เคยขึ้นไปถึง แปดสิบสาม เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะเคลมให้ดูด้วยนะครับ ว่าวันนี้ผมจะเคลมได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีหลายคนก็เคลมไม่ได้นะครับ ผมก็ยังเสียวๆอยู่นะ เดี๋ยวจะลองดูกันนะครับว่าเคลมได้ไหม ไป อ่ะ นี่นะครับ กดเคลม อ่ะ ผมบอกก่อนนะครับว่าการเคลมขั้นต่ำนะครับ ต้องมีไว้หนึ่งเหรียญนะครับ ก่อนที่จะเคลมนะครับนี่ ผมมีไว้หนึ่งเหรียญแล้วครับ ก่อนที่จะเคลม ก็ เราก็สามารถเคลมได้เลยนะครับ อ่ะ ลองไปดูครับ ว่าผมจะเคลมได้ไหม อ่ะ ขอให้เคลมได้นะ เพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่า ถ้าเคลมไม่ได้ต้องรอถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ มันก็นานมากเลยนะ ไม่รู้ว่าราคาเหรียญ อ่า ผมเคลมได้นะ ผมเคลมได้ปกตินะ ไม่รู้ว่า มันโชคดีหรือไงนะ แต่ผมเคลมได้ปกตินะครับ อ่ะ ได้มาทั้งหมด สามสิบเก้าจุด เก้าสาม นะครับ อ่า รวมกับที่ผมมีไว้ อีกหนึ่งเหรียญก็ได้มา สี่สิบ สี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ โอ้โห ถือว่า โอ้ ผมก็ลุ้นๆนะว่าจะเคลมได้หรือเปล่านะ อ่ะ ซึ่งวันนี้ผมก็ เคลมได้ สี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ อ่ะ ในอนาคตก็อาจจะไปขายหรือไม่ก็อาจจะเปิดตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวผมปล่อยตัวเล่นก่อน แต่เฉลี่ยนะครับ วัน อ่ะ เดี๋ยวผมเฉลี่ยให้ดูนะครับ ว่าผมได้ทั้งหมด ต่อวันกี่บาทนะครับ อืม นี่นะครับ อ่ะ จริงๆมันยังไม่ครบวันนะ เพราะว่าผมเริ่มตอน เที่ยงคืนนะ มันยังไม่ครบวัน แต่ผมจะลองลองเฉลี่ยให้ก่อนนะครับ อ่า ผมได้ประมาณ ประมาณนะ ถ้าผมคิดว่าถ้าถึงตอนเที่ยงคืนผมน่าจะได้ประมาณ สี่สิบสาม เหรียญนะ สี่สิบสาม หารเจ็ด อ่ะ ตกตก หก จุดหนึ่งสี่สอง นะครับ ต่อวันนะครับ อ่า หก จุดหนึ่งสี่สอง อ่า ตกตกก็ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต่อหนึ่งวันนะครับ อ่า ซึ่งผมก็ลงทุนกับจอนี้ไปประมาณ หมื่นสองพัน นะ ก็ นี่นะครับ อ่า ผมลงทุนไป หมื่นสองพัน นะครับ หารด้วย สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่า ใช้เวลา ยี่สิบสี่ วันเลยนะครับ ในการ จะได้ทุนคืนนะครับ ก็ผมทั้งหมด เจ็ด วันแล้วก็ยัง อ่ะ หาร เอ้ย ต้องลบนะครับ ลบเจ็ด ก็เหลืออีก สิบเจ็ด วันนะครับ ในการคืนทุน ไม่รู้ว่าเร็วหรือช้านะครับ แต่ผมได้ตัวแค่นี้นะครับ ถือว่าไม่ได้ดวงดีมากนะครับ แต่ก็ดวงดีกว่า ที่จะได้คอมมอนทั้งหมดนะครับ อ่า ถือว่ามันดีแล้วนะ ผมว่านะ เนี่ย ผมได้แค่สามตัวเอามาเอาไว้คอยแบกนะครับ แต่บางคนผมเห็นเขาบอกได้คอมมอนหมด ผมก็ กลัวอยู่นะ ถ้าผมเปิดจอใหม่เพิ่ม ไม่รู้ว่าจะได้คอมมอนหมดหรือเปล่านะ แต่ ที่แน่ๆคือจอนี้ก็ทำรายได้ให้ผมต่อวันคือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่ะ ยังไงก็ โอเคนะครับ ไงถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ